สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งครับเหมือนเดิมครับก่อนอื่นเราไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับบอลเต็ง วี พี ของเราสองตัวนะครับเข้าทั้งคู่เลยครับคู่แรกนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าสามประตูต่อสามครับคู่นี้นะครับน้ำล้นๆครับเลือกลองเบนฟิก้าในเลทปปนะครับผลสรุปคู่นี้บวกไปครึ่งครับและอีกหนึ่งคู่นะครับมิดเดิลสโบนะครับเปิดบ้านเอาชนะฮัลซิตี้ได้สามประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้นะครับผมให้ต่อมิดเดิลสโบนะครับในเลท หนึ่งจุดสองห้า ครับผลสรุปคู่นี้บวกเต็มครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับวันนี้ก็เฮรับทรัพย์กันไปครับสรุปผลงานของเราโดยรวมก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับไม่มีเก็บรายเดือนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มหมื่นเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึงหกคู่ด้วยกันครับคู่แรกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเอาบวกเปิดบ้านพบกับสตุ๊ตการ์ทครับคู่ที่สองนะครับในศึกลาลิก้าสเปนครับเอสปันยอนเปิดบ้านพบกับกาดิสคู่ที่สามนะครับในศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับคาซาเพลียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบราก้าครับคู่ที่สี่นะครับในศึกเซกุนด้าสเปนครับเป็นทางด้านเอบ้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลอันซาราโกซา คู่ที่ห้านะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันและคู่ที่หกนะครับในศึกกาโชเซเรียอิตาลีเวโรนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาครับ คู่แรกไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับจะเป็นทางด้านเอาบวกนะครับที่จะเปิด ดับเบิลยู ดับเบิลยู เค Arena พบกับสตุ๊ตการ์ทครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านเอาบวกตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดครับชนะไป แปด เสมอไป ห้า แพ้ไป สิบห้า เก็บได้ ยี่สิบเก้า แต้มเข้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดชนะไป ห้า เสมอไป เก้า แพ้ไป สิบสี่ เก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้มเข้าเหรียญอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาบวกเล่นในบ้านไปแล้ว สิบสี่ นัดครับชนะไป ห้า เสมอไป สาม แพ้ไป หกค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทเล่นเกมเยือนไปแล้ว สิบสี่ นัดครับชนะไป หนึ่ง เสมอไป ห้า แพ้ไปอีก แปด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับสตุ๊ตการ์ดครับเอาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเลยครับเอาบวกเอาชนะสตุ๊ตการ์ดไปได้หนึ่งครั้งครับแต่นั้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกมล่าสุดนะครับสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกได้สองต่อหนึ่งและฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าแน่นอนครับเป็นทางเอาบวกนะครับห้านัดหลังสุดเขากินตังสตุ๊ตการ์ดไปได้สี่ครั้งเลยครับและคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับไม่มีจบสกอร์ต่ำเลยครับจบสกอร์สูงไปสี่ครั้งแล้วก็ยกไปอีกหนึ่งครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเอาบวกนะครับชนะไปสามเสมอไปสองแพ้ไปอีกห้าเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปอีกเจ็ดเกมล่าสุดครับบุกไปแพ้อาร์บีไลซิกมาสามต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้กับโคโลนหนึ่งต่อสามเปิดบ้านเอาชนะเซนต์กันเลนมาสี่ต่อสองครับส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ดนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปสี่เสมอไปสองแพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามต่อสามส่วนเกมเยือนล่าสุดครับเป็นการบุกไปเอาชนะโบคุมมาสามต่อสองบุกไปเอาชนะเนิร์ดแบล็กมาหนึ่งต่อศูนย์ครับฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดครับเอาบวกยิงไปสิบเจ็ดเสียไปยี่สิบสองผลต่างลบห้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมส่วนด้านสตุ๊ตการ์ดนะครับยิงไปสิบห้าเสียไปสิบสี่ผลต่างบวกหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเอาบวกนะครับเกมนี้นะครับพวกเขาจะไม่สามารถใช้งานเจฟฟรีย์กูเวริลได้นะครับเนื่องจากติดโทษแบนนะครับส่วนด้านตัวเจ็บจะมีโทเบียสโตเบลครับลาฟากิคิวิกและเควินโยโบอานะครับเนื่องจากพักรักษาตัวครับด้านการจัดทัพวันนี้นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยหลักๆแล้วนะครับจะมีอาร์เน่แองเกลครับดิออนเดนาเบโจและเมอร์กิมเบริชาครับส่วนด้านสตุ๊ตการ์ดนะครับพวกเขาจะไม่มีทางด้านมาร์ฟโลปานอสเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องจากติดโทษแบนครับด้านการจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเอนโซมิรอสครับคริสฟูลิสและเซโลกิลาซี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับซึ่งเกมนี้นะครับแฮนดิแคปเอเชียไหลราคาบนให้สตุ๊ตการ์ดนะครับบุกมาต่อปอราคาสองอยู่ที่ครึ่งลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับทัศนะวันนี้นะครับสนุกอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้เนื่องจากเป็นการพบกันของทั้งสองทีมที่กำลังต้องการแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุดครับซึ่งถ้าดูจากฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้แล้วก็ขอยกให้สตุ๊ตการ์ดครับเพราะมีผลงานที่ดีกว่าแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งแบ่งแต้มจากรองจ่าฝูงในลีกได้อีกด้วยครับยิ่งทำให้แมตช์นี้พร้อมสู้สุดใจแหละครับประกอบกับเจ้าบ้านในวันนี้นะครับก็คือเอาบวกที่ผลงานกำลังห่วยจากการแพ้มาสองนัดรวดพร้อมกับเสียประตูไปถึงหกเมล็ดและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือนัดนี้ต้องขาดกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนไปอีกด้วยครับบอกได้เลยนะครับว่าการเปิดบ้านในวันนี้มีแววที่จะคาบ้านสูงเลยล่ะครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนต่อสตุ๊ตการ์ดนะครับปอปอฟันธงสตุ๊ตการ์ดบุกมาชนะเอาบวกได้สองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่สองเนี่ยเราไปดูกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับจะเป็นทางด้านเอสบันยอนนะครับที่จะเปิด อาร์ ซี ดี เอ Stadium พบกับกาดิสคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเอสบันยอนนะครับทีมรองบ๊วยอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดครับชนะหกเสมอเก้าแพ้ไปอีกสิบสี่เก็บได้ยี่สิบเจ็ดแต้มค่าเรทอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านกาดิสนะครับทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ไป สิบสอง เก็บได้ สามสิบเอ็ด แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเอสบันยอนเล่นไปแล้ว สิบสี่ นัดครับชนะไป สาม เสมอไป สี่ แพ้ไป เจ็ด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านกาดิสเล่นเกมเยือนไปแล้ว สิบสี่ นัดครับชนะไป สาม เสมอไป สี่ แพ้ไป เจ็ด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางด้านเอสบันยอนนะครับที่เคยเอาชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอกัน สอง ครั้งนั่นก็คือ สอง เกมล่าสุดนะครับกาดิสนะครับเอาชนะเอสบันยอนไปได้ หนึ่ง ครั้งครับแต่นั้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับกาดิสนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอสบันยอนได้ หนึ่งต่อศูนย์ เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับกาดิสเปิดบ้านเสมอกับเอสบันยอน สองต่อสอง ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเอสบันยอนนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเอสบันยอนเปิดบ้านเอาชนะกาดิสได้ สองต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับผัดกันทำกำไรไปคนละสองครั้งครับแล้วก็เสมอกันอีกหนึ่งครั้งและคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไปสามครั้งและสกอร์สูงอีกสองครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเอสปันยอนนะครับแพ้ไปหกเกมรวดเลยครับซึ่งดูผลงานแล้วค่อนข้างแย่เลยทีเดียวครับชนะไปได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับเสมอหนึ่งแพ้อีกเจ็ดเข้าวินไปสองจบเกมสูงไปแปดและที่จบเกมสูงส่วนใหญ่จะโดนยิงมากกว่านะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้เรอัลเบติสสามต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับแอตเลติกบินเบาหนึ่งต่อสองเปิดบ้านแพ้กับเชลตาบิโก้หนึ่งต่อสามครับส่วนด้านกาดิสนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปสามเสมอไปสามแพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดมาศูนย์ต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะเรอัลเบติสได้สองต่อศูนย์และบุกไปเสมอกับอัลเมเรียหนึ่งต่อหนึ่งครับฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดครับเอ็ดบันยอนยิงไปสิบสองเสียไปยี่สิบผลต่างลบแปดเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมส่วนด้านกาดิสนะครับยิงไปเก้าเสียไปสิบสามผลต่างลบสี่เฉลี่ยได้ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเอสบันยอนนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีทางด้านวินิซิอุสเดซูซาคอสตาครับมาตินเบรดเวตฮาเวียปูโดและโจเซลูครับส่วนทางด้านกาดิสนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเฟเดริโกซานเมเตริโอครับเซเรกี้กวาดิโอลาและคริสโตเฟอร์รามอสครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สนนราคาคู่นี้กันสักนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับแฮนดิแคปไหลราคาบนให้เจ้าบ้านเอสปันยอนนะครับต่อไปที่ครึ่งลูกราคาสองอยู่ที่ปอปอสูงต่ำราคาบนอยู่ที่ สองจุดสองห้า ราคาสองอยู่ที่สองลูกครับดูทรงแล้วนะครับแมตช์นี้เจ้าบ้านเอสปันยอนมีโอกาสกำชัยในรังเย้าของตัวเองสูงครับแม้ฟอร์มช่วงหลังจะพังพินาศแบบสุดๆครับแต่การได้สามแนวรับตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาน่าจะช่วยทีมยกระดับเกมขึ้นมาได้มากกว่าเดิมไม่น้อยเลยครับแถมเกมรุกก็ยังพอผลิตสกอร์ได้อยู่บ้างครับเรียกว่ายิงได้แทบทุกเกมเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้สถานการณ์หนีตายก็บีบบังคับให้พวกเขาต้องเดินหน้าลุยเก็บสามคะแนนเพื่อให้ต่อลมหายใจครับสอดคล้องกับทีมเยือนกาดิสนะครับที่ผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจเอาซะเลยครับแถมเกมล่าสุดครับพ่ายให้กับเรอัลมาดริดสองต่อศูนย์ ทั้งทั้งที่ควรจะเจ้าได้แท้ๆครับแต่พลาดเสียลูกสองในช่วงไม่ถึงห้านาทีเปลี่ยนชีวิตไปเรียบร้อยเลยครับดูทรงแล้วน่าจะโดนพลังฮึกเหิมของเจ้าถิ่นเล่นงานอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับขอเลือกต่อไปที่เอสบันยอนนะครับเดเลตครึ่งลูกฟันธงเอสบันยอนเอาชนะกาดิสได้สองต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่สามเนี่ยเราไปดูกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับจะเป็นทางด้านคาซาเพรียนะครับที่จะเปิดสตาดิโอนาซิอองนานพบกับสปอร์ติ้งบราก้าครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านคาซาเพียตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าของตารางแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดครับชนะสิบเสมอหกแพ้ไปอีกสิบเอ็ดเก็บได้สามสิบเก้าแต้มเข้าอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งบราก้าอยู่อันดับที่สามของตารางแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอสองแพ้ไปอีกห้าเก็บได้หกสิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านคาซาเพียเล่นไปแล้วสิบสี่นัดครับชนะหกเสมอสามแพ้ไปอีกห้าค่าวิเลตอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งบราก้าเล่นเกมเยือนไปแล้วสิบสี่นัดครับชนะไปสิบเอ็ดไม่เสมอใครนะครับแพ้ไปอีกสามค่าวิเลตอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งครับต่างคนต่างแพ้ในบ้านไปคนละหนึ่งครั้งนะครับเกมล่าสุดครับคาซาเพียเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ติ้งบราก้าศูนย์ต่อหนึ่งและก็ผัดกันทำกำไรไปคนละหนึ่งครั้งครับสถิติคู่นี้ที่เจอกันมาสองครั้งนะครับจบสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านคาซาเพียนะครับชนะไปสองเสมอไปสี่แพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปสามจบเกมสูงไปอีกห้าเกมล่าสุดครับบุกไปเสมอริโออาร์มาหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนสามต่อสี่เปิดบ้านเอาชนะมาริติโมได้สองต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านสปอร์ติ้งบราก้านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปเจ็ดเสมอไปหนึ่งแพ้ไปอีกสองเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะกิวิเซนเต้ได้หนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับเป็นการบุกไปถล่มมาไดร่ามาห้าต่อศูนย์บุกไปเอาชนะจีดีซาเวสได้หนึ่งต่อสองครับฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับคาซาเพรียยิงไปสิบเอ็ดเสียไปสิบสี่ผลต่างลบสามเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมส่วนทางด้านสปอร์ติ้งบราก้านะครับยิงไปยี่สิบสามเสียไปเจ็ดผลต่างบวกสิบหกเฉลี่ยได้ สองจุดสาม ลูกต่อเกมครับเราไปดูสภาพความพร้อมวันนี้นะครับของทางเจ้าบ้านคาซาเพรียนะครับตัวเจ็บนะครับจะมีกิกี้ซินวาครับกับริโอนาโดนาเตลเวียร่าครับด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเนโต้ครับมิเกลคาสโตไทล่าและราฟาเอลมาตินครับส่วนทางด้านสปอร์ติ้งบาก้านะครับตัวเจ็บจะมีอังเดคาสโตเปเรล่าครับและนูโนเชกเวร่าด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีบลูมาครับยูริเมเดลอสริกาโดออตาและไซมอนเบนซ่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปไหลให้สปอร์ติ้งบราก้านะครับบุกมาต่อครึ่งควบลูกราคาสองอยู่ที่หนึ่งลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับทัศนะวันนี้นะครับเจ้าบ้านคาซาเพลียนะครับช่วงหลังทำผลงานได้แผ่วจัดครับไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับแถมเกมรับก็ละหลวมเข้าไปอีกด้วยครับขณะที่ทีมเยือนบราก้าครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆหกเกมล่าสุดในลีกนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับถือว่าฟอร์มแข็งแกร่งเอามากๆครับเรทราคาเปิดออกมาทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งคุบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะบราก้านี่ผลงานสม่ำเสมอมากกว่าครับขุมกำลังก็แข็งแกร่งเกมรุกก็อันตรายเกมนี้เชื่อว่าพวกเขาจะได้เบี้ยวชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับไปทางต่อสปอร์ติ้งบราก้านะครับครึ่งควบลูกฟันธงสปอร์ติ้งบราก้าบุกมาชนะคาซาเพลียได้สองต่อศูนย์จัดไปครับคู่ที่สี่เดี๋ยวเราไปดูกันที่ศึกเซกุนด้าสเปนนะครับจะเป็นทางด้านเออิบ้านะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซาคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครับ ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเออิบ้านะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดครับชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปอีกเจ็ดเก็บได้หกสิบห้าแต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านซาราโกซ่านะครับอยู่อันดับที่สิบของตารางแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสิบสี่แพ้ไปอีกสิบเอ็ดเก็บได้สี่สิบเจ็ดแต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอบ้าเล่นในบ้านไปแล้วสิบแปดนัดครับชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปหกแพ้ไปอีกหนึ่งค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านซาราโกซ่าเล่นเกมเยือนไปแล้วสิบแปดนัดครับชนะไปสี่เสมอไปหกแพ้ไปแปดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเอบ้าเอาชนะไปได้สองครั้งเลยครับแล้วก็เสมอกันสองครั้งซาราโกซ่านะครับเอาชนะเอบ้าไปได้หนึ่งครั้งแต่นั่นก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกมล่าสุดนะครับในบ้านซาราโกซ่านะครับคู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเอบ้านะครับเป็นทางด้านเอบ้านะครับเปิดบ้านเอาชนะซาราโกซ่าได้สองต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางฝั่งเอบ้านะครับห้านัดหลังสุดเขากินตังซาราโกซ่าไปได้สามครั้งครับ และก็เสมอกันหนึ่งครั้งซาราโกซ่านะครับกินตังเอบ้าไปได้หนึ่งครั้งและคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไปถึงสี่ครั้งเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเอบ้านะครับชนะไปห้าเสมอไปสามแพ้ไปอีกสองเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปอีกห้าเกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้อันเบเซเต้มาสามต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับเลบันเต้หนึ่งต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอกับอันดอราเซฟมาศูนย์ต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านซาราโกซ่านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปสามเสมอไปห้าแพ้ไปอีกสองเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปอีกสี่เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิ่งซานตานเด้มาสี่ต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านเอาชนะกรานาดามาได้หนึ่งต่อศูนย์ครับฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดนะครับเอบายิงไปสิบสองเสียไปสิบผลต่างบวกสองเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมส่วนทางด้านซาราโกซ่านะครับยิงไปสิบสองเสียไปสิบเอ็ดผลต่างบวกหนึ่งเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเอบานะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีสตอยคอปครับคอปัสและจอห์นบาวิสตาครับส่วนทางด้านซาราโกซ่านะครับจะมีทางด้านอเล็กซานเดอร์ฟานเซสนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีฟานโชเซกาโนกาเซียวิกเตอร์มอเลโค และจูเลียนไซเมียนครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับแฮนดิแคปไหลราคาบนให้เจ้าบ้านเอบ้านะครับต่อไปที่ครึ่งลูกราคาสองอยู่ที่ครึ่งควบลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองราคาสองอยู่ที่สองลูกครับบอกเลยนะครับว่าถ้าแมตช์นี้เจ้าถิ่นเอบ้ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้อีกต้องบอกเลิกกันจริงจังเลยนะครับเพราะล่าสุดครับที่เพิ่งไปพ่ายกับอันเบเซเต้มาหนึ่งต่อสามต้องถือว่าแย่ในระดับหนึ่งที่ไม่น่าให้อภัยเลยครับแต่การกลับมาลงบู๊ในรังเย้าของตัวเองอีกครั้งนะฮะน่าจะพอเรียกขวัญกำลังใจและศรัทธากลับมาสู่ทีมได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละครับอย่าลืมว่าพวกเขาคือจ่าฝูงและเต็งหนึ่งในสองที่จะเลื่อนชั้นสู่ลาลิก้าในซีซั่นหน้าละครับฉะนั้นครับมาตรฐานกับตัวผู้เล่นที่ยืนหนึ่งมาอยู่แล้วประกอบกับทีมเยือนนะครับเลอันซาลาโกซาก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับแม้ล่าสุดครับเพิ่งถล่มลาซิ่งซานตาเดมาเหนาะๆสี่ประตูต่อหนึ่งครับแต่คู่แข่งเหลือแค่เก้าคนตั้งแต่กลางครึ่งแรกครับก็ไม่แปลกครับที่จะเหนือกว่าและข่มขวัญคู่ต่อสู้อย่างไรก็ดีครับหากต้องเผชิญหน้ากันแบบ full team ก็คงไม่ง่ายที่จะเอาชนะใครแบบนั้นใช่ไหมครับด้านผลงานก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมเยือนสี่นัดท้ายในลีกยังชนะใครไม่ได้เลยนะครับและรักษา clean sheet ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดูทรงแล้วเจ้าถิ่นมีโอกาสพอสมควรที่จะปลดล็อกสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับต่อเอบาครึ่งลูกฟันธงเอบาเอาชนะซาราโกซ่าได้สองต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่ห้าครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับเซาแธมป์ตันครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับจ่าฝูงของตารางตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะยี่สิบสามเสมอห้าแพ้ไปอีกสามเก็บได้เจ็ดสิบสี่แต้มค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับทีมบ๊วยอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอห้าแพ้ไปอีกยี่สิบค่าอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านอาร์เซนอลเล่นไปแล้วสิบห้านัดครับชนะไปสิบสองเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านเซาแธมป์ตันเล่นเกมเยือนไปแล้วสิบห้านัดครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งแพ้ไปอีกสิบค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้คนละสองครั้งครับและเสมอกันอีกหนึ่งครั้งนั่นก็คือเกมล่าสุดนะครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านอาร์เซนอลนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันได้สามต่อศูนย์ และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากลับกลายเป็นทางเซาแธมป์ตันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเขากินตังอาร์เซนอลไปได้สามครั้งเลยครับอาร์เซนอลนะครับกินตังเซาแธมป์ตันไปได้สองครั้งและคู่นี้นะครับเจอกันส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไปถึงสามครั้งและสกอร์สูงอีกสองครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับไม่แพ้ใครนะครับชนะไปหกเสมอไปสี่เข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปอีกแปดเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาสองต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับตอนนั้นเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้สี่ต่อหนึ่งเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้สี่ต่อหนึ่งครับส่วนด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหกเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซมาศูนย์ต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาหนึ่งต่อศูนย์บุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาศูนย์ต่อศูนย์ครับ ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลยิงไปยี่สิบหกเสียไปสิบเอ็ดผลต่างบวกสิบห้าเฉลี่ยได้ สองจุดหก ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับยิงไปเจ็ดเสียไปสิบห้าผลต่างลบแปดเฉ่งได้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมครับสภาพความพร้อมวันนี้ของทางเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้านะครับเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นแอรอนแรมเดลครับหลังสี่ตัวนะครับจะมีคีแรนเทียนี่ครับกราเบียลโฮดิ้งและเบนไวท์สามประสานแดนกลางครับกานิชาก้าโทมัสปาเตมาติโนดิกาดส่วนสามประสานแดนหน้านะครับมาติเนลลี่ครับกาเบรียลเจซุสและบุกโยซาก้าครับส่วนนั้นเซาแธมป์ตันนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับคาดว่ารูเบนเซลนะครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นกาวินบาซูนูครับหลังสี่ตัวนะครับวอลเกอร์ปีเตอร์แจนเบเดเร็กเบลล่ากอฟเชฟและโรเมนเปโรกองกลางนะครับจะมีราเวียครับวอดพลาวโมฮัมเหม็ดเอยูนุซี่คาร์ลอสอันกาลาสทีโอวัตคอร์ดส่วนหน้าเป้านะครับเป็นคลามานินซูเรมาน่าครับทัศนะวันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลเอาสุดแน่นอนครับเพราะผลงานสองเกมหลังนี่เก็บได้เพียงแค่สองแต้มครับทำให้ช่องว่างห่างจากแมนซิตี้เหลือเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นครับแถมลงเตะมากกว่าหนึ่งเกมอีกด้วยครับฉะนั้นนัดนี้นะครับกับการเปิดรังรับบ๊วยของลีกอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับต้องจัดหนักจัดเต็มและตุนสกอร์ให้ได้มากที่สุดแหละครับส่วนนั้นราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ไลน์แอด แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด เดี๋ยวผมส่งแนวทางให้สำหรับคู่ วี พี นะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อนสองทุ่มครับ และคู่ที่หกนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับจะเป็นทางด้านเวโรนานะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเวโรนานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางแข่งไปแล้วสามสิบนัดครับชนะห้าเสมอแปดแพ้ไปอีกสิบเจ็ดเก็บได้ยี่สิบสามแต้มค่าอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านโบโลญญาทีมอันดับที่แปดของตารางครับแข่งไปแล้วสามสิบนัด ชนะไปสิบสองเสมอแปดแพ้ไปอีกสิบเก็บได้สี่สิบสี่แต้มค่าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวโรนาเล่นในบ้านไปแล้วสิบห้านัดครับชนะไปห้าเสมอไปสองแพ้ไปอีกแปดค่าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านโบโลญญาเล่นเกมเยือนไปแล้วสิบสี่นัดครับชนะห้าเสมอสองแพ้ไปอีกเจ็ดค่าอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเฮดทูเฮดห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางโบโลญญานะครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งเวโรนานะครับเอาชนะโบโลญญาไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดนะครับเวโรนาเปิดบ้านแพ้กับโบโลญญาศูนย์ต่อหนึ่งและฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางโบโลญญานะครับห้านัดหลังสุดเขากินตังเวโรนาไปได้สามครั้งเลยครับเวโรนานะครับกินตังโบโลญญาไปได้หนึ่งครั้งและคู่นี้เจอกันนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำสามครั้งและสกอร์สูงอีกสองครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุนการของทางเจ้าบ้านเวโรนานะครับชนะไปสองเสมอไปสี่แพ้ไปอีกสี่เข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอนาโปลีมาศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะซาโซโลได้สองต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอกับมอนซ่าหนึ่งต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านโบโลญญานะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุนการนะครับชนะไปห้าเสมอไปสามแพ้ไปอีกสองเข้าวินไปเจ็ดจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับ เอ ซี มิลานหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะอตาลันตาได้สองต่อศูนย์บุกไปเสมอกับซาแลนติตาน่าสองต่อสองครับฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเวโรนายิงไปหกเสียไปสิบเอ็ดผลต่างลบห้าเฉ่งได้ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมส่วนทางด้านโบโลญญานะครับยิงไปสิบสามเสียไปเจ็ดผลต่างบวกหกเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเวโรนานะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับคาดว่าวันนี้เตรียมวางหมากมาในระบบ สาม ม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีลาซันยาครับเซเรลโงเง่และมิลานชูลิสครับส่วนนั้นโบโลญญานะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับด้านการจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีมิเชลเอบิเซอร์ครับลูอิสเฟอร์กูสันและนิโคล่าซันโซเน่ครับทัศนะวันนี้นะครับเจ้าบ้านเวโรนาถือว่าเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับขณะที่ทีมเยือนนะครับโบโลญญาไม่แพ้ใครในลีกมาห้านัดติดต่อกันเข้าไปแล้วครับส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอซะมากกว่าครับส่วนทางด้านราคาคู่นี้นะครับไปตามกันต่อได้ที่ไลน์แอด แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด เดี๋ยวผมส่งแนวทางให้พร้อมกับคู่แรกนะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อนสองทุ่มครับและก่อนจะปิดคลิปในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับต่อสตุ๊ตการ์ดปอปอคู่ที่สองต่อเอสบันยอนครึ่งลูกคู่ที่สามต่อบราก้าครึ่งลูกและคู่ที่สี่นะครับต่ออีบาครึ่งลูกและก็ฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ